ทหารนะครับนี่คือทหารนะครับออกมาจากกองพัฒนาและวิจัยนะครับออกมาจากกองพัฒนาและวิจัยกองทัพบกนะครับใส่ชุดนอกเครื่องแบบนะครับใส่ชุดนอกเครื่องแบบสวมหมวก safety สีขาวนี่คือทหารนะครับนี่คือทหารกำลังเอามาจัดการกับประชาชนผู้มีมือเปล่าๆทหารออกมาจากสโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตนะครับใส่หมวกสีขาวนะครับประมาณสามกองร้อยประมาณสามกองร้อยนะครับนี่คือทหารนะครับ กำลังดันแนวผู้ชุมนุมเข้าไปนะครับตามหลังขอฝอนะครับตามหลังขอฝอนะครับช่วยกันแชร์เลยครับพี่น้องครับช่วยกันแชร์ไปเยอะครับทหารครับผมยืนยันครับโตโต้ยืนยันทหารใส่หมวกสีขาว แฝงมากับผู้ชุมนุมจำนวนหนึ่งและเดินตั้งแนวมากับ สโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับอีกชุดหนึ่งครับพี่น้องครับตรงนี้นะครับมาอีกชุดหนึ่งครับ ทหารนะครับให้พี่น้องระวังด้วยนะครับออกมาจากสโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตนะครับประมาณสามกองร้อยประมาณสามกองร้อยและมีแนวโน้มจะเสริมขึ้นมาเรื่อยๆเสริมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขอพี่น้องช่วยกันแชร์เป็นสักขีพยานนะครับให้ทั่วโลกรับเห็นรับรู้นะครับว่าเขาใช้ทหารนอกเครื่องแบบใส่หมวก safety สีขาวเสริมแนวตำรวจขอฝอเข้าไปด้านหลังนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับผู้ชุมนุมนะครับตอนนี้ มาจากสโมสรกองทัพบกครับ มาแล้วครับ ทหารนะครับทหารยืนยันได้ครับไม่ใช่ตำรวจแน่นอนครับถ้าทางการเดินก็รู้ครับมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ นะฮะมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับจากสโมสรนะครับขอให้พี่น้องช่วยกันแชร์ครับเพื่อเป็นสักขีพยานครับตอนนี้ผมอยู่บนทางด่วนนะครับทางด่วนที่จะมุ่งหน้าไปทางรังสิตทางดอนเมืองนะครับตอนนี้ นี่คือหลักฐานครับพี่น้องครับถ้าเราไม่มาอยู่หลังแนวเราจะไม่เห็นนะครับว่าเขามีการใช้ทหารนอกเครื่องแบบเสริมกำลังอย่างน้อยสามกองร้อยหรือประมาณเกือบห้าร้อยนายสามกองร้อยเกือบห้าร้อยนายนะครับ มุ่งหน้าจากอนุจาก สโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิต ไปเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจขอฟอนะครับซึ่งกำลังล้อมพี่น้องประชาชนอยู่หน้าราบหนึ่งนะครับตอนนี้เห็นไหมครับหัวขาวๆนะครับนั่นคือตำรวจและทหารผสมกันนะครับ นี่นะฮะมาเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับดูสิครับ เสริมกำลังทหารมาเรื่อยๆนะครับ กำลังทหารนอกเครื่องแบบนะครับกำลังทหารนอกเครื่องแบบ เดินมาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับดูท่าทางการเดินก็รู้ครับ แชร์ไปครับพี่น้องแชร์ไปให้ไพศาล เขาใช้กำลังทหารแล้วนะครับพี่น้องครับ เขาใช้กำลังทหารและเป็นกำลังทหารซึ่งไร้ศักดิ์ศรีนะครับเนื่องจากว่าไม่กล้าแม้กระทั่งจะแต่งเครื่องแบบนะครับ แต่ปะปนมาในฐานะของผู้ชุมนุมแต่งตัว ไพรเวท มาใส่หมวก safety สีขาวให้คล้ายคลึงกับหมวกของผู้ชุมนุมซึ่งใส่มาป้องกันศีรษะนะครับ มาเรื่อยๆเลยครับพี่น้องครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูดิครับน่ะไม่น้อยกว่าห้าร้อยคนนะครับ ไม่น้อยกว่าห้าร้อยคนครับพี่น้อง ทหารล้วนๆนะครับไม่ใช่ตำรวจแน่นอนครับออกจากค่ายทหารมา ทหารล้วนๆครับ ดูท่าเดินก็รู้ครับทหารครับ ตอนนี้ผู้ชุมนุมถูกล้อมนะครับถูกล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ตรงบริเวณหน้าสโมสร จากหน้าสโมสรกองทัพบกนะครับ มุ่งหน้าไปราบหนึ่งนะครับตอนนี้แต่พี่น้องประชาชนก็ยังมาเสริมขึ้นเรื่อยๆนะครับจนเขาต้องเสริมกำลังทหารโดยเฉพาะทหารที่ใส่หมวกสีขาวที่พี่น้องเห็นนั่นแหละครับ เสริมเข้ามาจากสโมสรนะครับ เสริมเข้ามาจากสโมสรนะครับ ตอนนี้รถจีโน่นะครับที่เห็นเนี่ยนะฮะกำลัง ไม่รู้ว่าจะเข้าไปข้างหน้าหรือว่าจะถอยนะครับกำลังมุ่งไปทางผู้ชุมนุม พร้อมกับรถน้ำนะครับ ตอนนี้ทหารสีขาวๆที่พี่น้องเห็นนะฮะใส่หมวกสีขาวน่าจะกำลังตั้งแถวครับ น่าจะกำลังตั้งแถวครับ โดยมีการรับคำสั่งจากรถเบนซ์สีดำคันนี้ครับพี่น้องครับ รับคำสั่งจากรถเบนซ์สีดำคันนี้นะครับป้ายทะเบียนอะไรครับช่วยดูหน่อยฮะ นี่ฮะมีรถเบนซ์สีดำมาจอดเพื่อสั่งการแล้วนายทหารพวกนี้นะครับรับคำสั่งจากรถเบนซ์คันนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับอ่า นะครับ นะดูนะครับดูนะครับ นี่คือทหารนะครับไม่ใช่ตำรวจแน่นอนครับผมมั่นใจครับเนื่องจากว่าเขาตั้งตั้งแถวรออยู่ตั้งแต่ศูนย์วิจัยและพัฒนากองทัพบกครับซึ่งเป็นพื้นที่ของทหารครับแล้วเดินออกมานะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับทหารนะครับเนี่ยนะฮะ นะครับอ้าวนะครับผู้ชุมนุมเริ่มไม่พอใจนะครับ นะครับ ตอนนี้ผู้ชุมนุมเริ่มไม่พอใจแล้วนะครับตอนนี้ นะฮะเขารับคำสั่งจากรถเบนซ์คันนี้พี่น้องดูดีๆนะฮะนี่คือรถเบนซ์คันที่มาจอดแล้วคอยบัญชาการนะครับมีการเปิดประตูออกมาคอยเอ่อให้นายทหารหลายคนเข้าไปพูดคุยด้วยนะครับมีรถนำขบวนด้วยนะครับเห็นไหมฮะจะมีรถนำขบวนฮะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับนี่คือหลักฐานชัดเจนครับว่ามีคนสั่งการนะครับมีคนสั่งการและเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับมีรถนำขบวนนะครับมาจอดสั่งหมวกกันน็อกสีขาวนะครับ นะฮะดูนะครับนี่คือหลักฐานนะครับ มีนายตำรวจหรือทหารไม่ทราบครับอยู่ข้างในรถคันนั้นครับ เป็นรถเบนซ์นะครับ นะครับมีรถนำขบวนมาจอดนะครับซึ่งอยู่หลังแนวขอฝอมาอีกทีนึงแล้วประกบด้วยแนวทหารใส่หมวกสีขาว
หนึ่งขอไข่ดอเด็กเก้าเก้าสาม
หนึ่งขอไข่ดอเด็กเก้าเก้าสามหนึ่ง กอไก่ดอ
หนึ่งขอไข่ครับ
หนึ่งขอไข่นะครับ
ดอเด็ก
หนึ่งขอไข่ดอเด็กเก้าเก้าสามครับทะเบียนรถเบนซ์ที่จอดอยู่นะครับซึ่งมีรถนำขบวนหนึ่งคันนะครับเป็นรถตำรวจนะครับ
เก้าเก้า
นี่ฮะนี่คือแนวขอฝอนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้มีการสั่งทหารออกมาจากสโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตนะครับตอนนี้เดินถอยกลับไปแล้วครับเดินถอยกลับไปแล้วครับไม่ทราบว่ากลับไปทำอะไรนะครับ อ่าถอยกลับไปแล้วเนื่องจากผู้ชุมนุมไม่พอใจครับ เริ่มเริ่มโอบล้อมแล้วครับ อ่านะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตจะปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีเหตุการณ์ฉุกเฉินขึ้นอีกครั้งผมจะรีบรายงานพี่น้องโดยด่วนนะครับซึ่งตอนนี้ผมกับทีมงานส่วนหนึ่งซึ่งติดตามมาไม่กี่นายครับปลอดภัยดีนะครับผมไม่ได้เป็นแกนนำนะครับต้องบอกก่อนผมมาสังเกตการณ์และผมก็มาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่บริเวณแนวปะทะซึ่งอยู่ด้านหน้าสุดฝั่งสโมสรกองทัพบกวิภาวดีรังสิตนะครับ ล่าสุดมีผู้ถูกจับไปอย่างน้อยนะครับที่ผมเห็นกับตานะครับห้ารายและถูกกระทืบด้วยผมย้ำนะครับถูกทำร้ายร่างกายด้วยผมเห็นกับตาและพร้อมเป็นสักขีพยานในชั้นศาลนะครับคุณกระทืบประชาชนมือเปล่าๆเลยนะครับยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเขาวิ่งไล่ตีเลยนะครับแล้วมีการใช้ก้อนหินเคลื่องกับผู้ชุมนุมนะครับเคลื่องผู้ชุมนุมด้วยนะครับผมเห็นกับตานะครับ อ่านะครับ นายตำรวจท่านนี้หรือนายทหารท่านนี้ที่อยู่ในรถเหมือนกับเป็นผบ.เขาเริ่มรู้ตัวแล้วครับว่าถูกจับจ้องอยู่เขาดับไฟแล้วนะครับดับไฟรถนะครับ นะครับ นี่คือสถานการณ์จริงนะครับสถานการณ์จริงนะครับไปแล้วครับไปแล้วครับพี่น้องเขารู้ตัวแล้วครับ นะครับ เขาจะเริ่มไปแล้วฮะมีรถนำขบวนไปแล้วนะครับ อ่านะครับ อ่า นะครับพี่น้องครับเราดูเหตุการณ์นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรายงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากนี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ อ่านะครับผมนะครับโตโต้นะครับกำลังอยู่ในรายงานอยู่หน้าอ่า โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับซึ่งตอนนี้เราตามดูและเก็บปลอกกระสุนนะครับซึ่งเป็นกระสุนจากการยิงของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีนึงว่าเป็นกระสุนยางหรือชนิดใดนะครับหรือกระสุนจริงนะครับเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของศูนย์ทนายความนะครับนำไปพิสูจน์ต่อไปนะครับตอนนี้เรากำลังไล่เก็บประมาณได้ประมาณ สี่ห้า ปลอกแล้วนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นกระสุนที่ยิงมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ และก็มีผู้บาดเจ็บนะครับตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลไปหลายรายแล้วนะครับตอนนี้ผู้ชุมนุมยังเป็นจำนวนมากนะครับอยู่บริเวณหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับตอนนี้นะครับเหตุการณ์ได้สงบลงชั่วคราวนะครับและตอนนี้เรากำลัง พิสูจน์ผู้บาดเจ็บก่อนนะครับว่าโดนเจ็บไปกี่รายและบาดเจ็บตอนนี้อยู่ที่ไหนกันบ้างแล้วก็มี ผู้ที่ถูกจับไปกี่รายนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังติดตามอยู่นะครับ ทางผมเองก็มาในฐานะมวลชนนะครับจึงไม่ได้จัดทีมงานมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้อย่างเต็มกำลังนะครับซึ่งตอนนี้ก็พยายามรวบรวมผู้บาดเจ็บแล้วก็ เขาเรียกว่าพยานหลักฐานซึ่งตกในที่เกิดเหตุนะครับจะมีปลอกกระสุนนะครับมี วัตถุจากการใช้กำลังของเจ้าหน้าที่นะครับจำนวนมากนะครับหล่นนะครับ อ๋อตอนนี้พี่น้องประชาชนกำลังช่วยกันเก็บเศษแก้วนะครับเศษแก้วที่แตกนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินสัญจรของพี่น้องประชาชนนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับตอนนี้ผู้ชุมนุมหลายพันคนนะครับกำลังทยอยนะครับ เสริมแนวเข้ามานะครับไม่มีใครกลับนะครับมีแต่คนมาเพิ่มนะครับ และก็คงต้อง อยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินดูบริเวณจุดที่เป็น จุดบริเวณปะทะนะครับซึ่งเมื่อสักครู่หนึ่งเมื่อประมาณสักหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมามีการใช้กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับขอฝอนะครับเข้าสลายการชุมนุมตั้งแต่บริเวณหน้า ลาบหนึ่งนะครับมาจากประกบทั้งสองฝั่งเลยนะครับมีการใช้กำลังจากทั้งสองฝั่งฝั่งแรกคือฝั่งทางสโมสรกองทัพบกนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือฝั่งโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับซึ่งจุดนี้มีการใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็มีการฉีดน้ำรวมถึงการยิงกระสุนยางด้วยนะครับมีผู้บาดเจ็บแน่นอนครับตอนนี้ นะครับ อ่าตอนนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เอ่อ อ๋อไม่ใช่อ๋อตอนนี้นะครับเรากำลังเดินหาเอ่อที่เป็นปลอกกระสุนนะครับเดี๋ยวขอดูกระสุนที่เราเก็บไม่ได้นะครับตอนนี้เป็นกระสุนจากปืนลูกซองนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนี่ฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เนี่ยกระสุนเนี่ยปลอกกระสุนเนี่ยจาก การยิงนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอยู่กับผมแล้วนะครับอย่างน้อยอย่างน้อยสามปลอกนะครับเป็นปลอกกระสุนนะครับซึ่งเราเก็บได้นะครับในที่เกิดเหตุนะครับยังไงขอฝากพี่น้องช่วยแชร์ด้วยนะครับแจ้งไปเลยนะครับว่าตอนนี้มีผู้ชุมนุมถูกยิงนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นกระสุนยางหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับต้องรอดู ผู้บาดเจ็บนะครับตอนนี้เรากำลังส่งทีมเข้าไปติดตามผู้บาดเจ็บอยู่นะครับยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องมากครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับปิดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
เป็นแบบลูกกระจายหรือว่าลูกหัว
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะครับและพี่น้องประชาชนที่รับชมไลฟ์สดขนาดนี้นะครับอยู่บริเวณหน้า โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับซึ่งเราเรียกว่าฝั่งขาเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้มีประชาชนทยอยกลับบ้านจำนวนมากแล้วนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ผมและเพื่อนๆของผมจำนวนหลายสิบคนพยายามจะส่งพี่น้องกลับบ้านให้เร็วที่สุดหลังจากที่เพจ เยาวชนปลดแอกหรือปียุทธได้ประกาศยุติการชุมนุมไปแล้วนะครับฉะนั้นผมขอร้องให้พี่น้องทยอยเดินทางกลับบ้านนะครับเราจะส่งพี่น้องกลับบ้านให้ปลอดภัยมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลทหารผ่านศึกซึ่งจุดนี้เป็นจุด safe zone และปลอดภัยนะครับ พี่น้องสามารถทยอยเดินทางกลับบ้านกันได้นะครับเราจะมีทีมของวีวอลันเทียจำนวนหนึ่งนะครับคอยส่งพี่น้องกลับบ้าน วันนี้ต้องขอบอกว่าเรามาฐานะมวลชนเหมือนกันกับพี่น้องประชาชนนะครับผมเองก็ติดตามการ ประกาศต่างๆผ่านเพจปียุทธเหมือนกันกับพี่น้องทุกคนทุกคนรับรู้ข่าวสารพร้อมกันหมดผมเองก็เป็นหนึ่งในผู้ที่รับรู้ข่าวสารพร้อมกับพี่น้องประชาชนไม่ได้เป็นผู้ที่จะมาพาพี่น้องหรือกลับบ้านอย่างไรก็แล้วแต่ผม จะอยู่ตรงนี้เพื่อส่งพี่น้องกลับบ้านในฐานะมวลชนคนหนึ่งนะครับฉะนั้นผมอยากเห็นว่าพี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ผมจะอยู่ตรงนี้อีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้พี่น้องได้กลับบ้านนะครับณพื้นที่ตรงนี้ยังถือว่าปลอดภัยนะครับพี่น้องครับช่วยแชร์ออกไปด้วยนะครับว่าณเวลานี้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ ยี่สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับผมอยากให้พี่น้องทยอยเดินทางกลับนะครับโดยจุดจุดนี้จะเป็นจุดที่ปลอดภัยนะครับก็คือฝั่งตรงข้ามกับ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะครับ ขอบคุณมากนะครับตอนนี้ขอปอมาอีกแล้วนะครับขอปอข้ามมาแล้วนะครับตอนนี้ขอปอไล่แล้วนะครับขอให้พี่น้องกลับบ้านผมจะส่งพี่น้องกลับบ้านโดยเร็วที่สุดพี่น้องต้องกลับนะครับขอปอไล่มาฝั่งทางนี้แล้วนะครับ ขอให้กลับนะครับขอให้กลับนะครับมาแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้ว